ครับสวัสดีครับ ผมปฏิวัติกำจัดภัยครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนลำลูกกาครับ ปทุมธานีคลองสามครับ ใกล้ๆโรงพยาบาลสินแพทย์ครับมีทรัพย์สวยๆกำลังนำเสนอท่านที่กำลังมองหานะครับ ลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์ครับ ใกล้ๆโครงการดีไลท์ครับ สี่ชั้นขายไม่แพงครับตรงนี้ครับ ขายไม่แพงท่านที่กำลังมองหานะครับลักษณะอาคารพาณิชย์นะครับมีระยะล่นเข้าไปประมาณสิบกว่าเมตรนะฮะ หนึ่งคูหาสามสิบตารางวาขายไม่แพงถูกมากๆครับโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับชัดเจนครับขายถูกมากครับโทรหาผมได้เลยครับ ท่านที่กำลังมองหา อาคารพาณิชย์ติดถนนลำลูกกานะครับคลองสามใกล้ๆโรงพยาบาลสินแพทย์โครงการดีไลท์นะครับลำลูกกาถนนหกเลนมุ่งไป ถนนวงแหวนรอบนอกนะครับตรงนี้สะดวกสบายนะครับ เผื่อท่านจะต้องต้องทำค้าขายโชว์รูมอยู่อาศัยนะครับขายไม่แพงครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับติดต่อผมได้เลยครับชัดเจนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ